ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ ตี๋รีวิวมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ตี๋รีวิวจะมาเล่าเรื่อง รูปหล่อหลวงพ่อทวด เลขใต้ฐานเบตง ปี พ.ศ. 2505 รูปหล่อหลวงพ่อทวด เลขใต้ฐานเบตง ปี พ.ศ. 2505 หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่ารุ่นท่านสวัสดิ์ โชติพานิช สร้างหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด ที่แม้จะไม่ได้ออกโดยวัดช้างให้โดยตรง แต่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงเป็นที่แสวงหาของบรรดาผู้เคารพนับถือหลวงพ่อทวดอย่างมาก ปัจจุบันค่านิยมสูงมาก ยิ่งโค้ดสวยๆ มี 6 หลักปลายๆเลยทีเดียว ของทำเลียนแบบก็มีมากเป็นเงาตามตัว เรียกว่าหาของแท้ได้ยากยิ่งนัก สำหรับผู้สร้างท่านสวัสดิ์ โชติพานิช อดีตประธานศาลฎีกา ดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกาท่านที่ 27 ในสมัยที่ท่านไปดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในปี พ.ศ. 2503 ท่านมีความเคารพศรัทธาหลวงปู่ทวดมาก โดยส่วนตัวอยู่แล้ว จึงมักเดินทางไปกราบสักการะ ณ วัดช้างให้เป็นประจำ ท่านจึงเกิดแนวความคิดที่จะสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อทวด เพื่อประดิษฐานไว้ที่อำเภอเบตง เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเคารพสักการะของประชาชน โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงปัตตานี โครงการฉายภาพยนตร์เพื่อหารายได้ทำบุญจึงเกิดขึ้น ในที่สุดการก่อสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อทวด และพระวิหารประดิษฐานก็ได้เริ่มต้นขึ้น ณ วัดพุทธาธิวาส โดยใช้เวลากว่า 1 ปีจึงลุล่วง ซึ่งใกล้กำหนดที่ท่านสวัสดิ์ต้องย้ายไปรับตำแหน่งยังจังหวัดอื่น บรรดาพ่อค้าประชาชนจึงชวนให้สร้างพระเครื่องหลวงพ่อทวด เพื่อเป็นที่ระลึก ท่านจึงไปยังสถูปหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ และตั้งจิตอธิษฐานขออนุญาตจากดวงวิญญาณของหลวงพ่อทวดก่อน แล้วจึงขออนุญาตจากพระอาจารย์ทิม ซึ่งทุกท่านทุกอย่างก็เป็นไปได้ราบรื่นอย่างน่าอัศจรรย์ เนื้อหามวลสาร โลหะที่นำมาใช้หล่อมีทั้งเงินทองนาคและชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆเข้าตำรานวโลหะ ทำให้องค์พระสามารถกลับดำในตัวเมื่อโดนสัมผัสหรือโดนอากาศ นับเป็นเนื้อนว โลหะที่งดงามมาก และเป็นการเทหล่อแบบช่อ แล้วตัดมา บรรจุผงอุดก้นอีกทีหนึ่ง ของแท้รูอุดจะเรียบเป็นเนื้อเดียวกับใต้ฐาน พุทธลักษณะ หลังจากนั้น ได้รับอนุญาตจากพระอาจารย์ทิมแล้ว รูปแบบของวัตถุมงคลก็ยังเป็นที่ความบังเอิญที่ลงตัวยิ่งนัก เมื่อท่านเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ ได้มีผู้นำรูปหล่อมามอบให้ ทราบภายหลังว่าเป็นรูปหล่อลอยองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างโดยหลวงปู่นาค เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามสมัยนั้น ซึ่งเป็นที่ถูกใจมาก ท่านจึงใช้เป็นต้นแบบในการสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด โดยมีช่าง จรัส นายช่างมือหนึ่งประจำ พระองค์ของสมเด็จพระสังฆราชแพร และท่านเจ้าคุณศรี วัดสุทัศน์ เป็นผู้ดำเนินการ หลวงปู่โต๊ะ เป็นผู้ควบคุมการผลิต และพิธีกรรม โดยกำหนดให้เท 999 องค์ และมีการตอกโค้ด ที่ใต้ฐาน ซึ่งนับเป็นรุ่นแรกที่มีการตอกโค้ดที่เรียกว่า running number อย่างเป็นระบบ ลักษณะเป็นเลขอาราบิก ในการส่งมอบพระเพื่อเข้าพิธีพุทธาภิเษกนั้น นอกจากรูปหล่อลอยองค์ที่ตอกโค้ดตัวเลขใต้ฐาน ตั้งแต่เลข1ถึงเลข 999 แล้ว ยังมีพระที่ไม่ได้ตอกโค้ดอีกจำนวนหนึ่งประมาณ 20 องค์ เนื่องจากผู้สร้างพระต้องเผื่อขาดเผื่อเหลือ แต่จะมอบให้เจ้าของงาน นำไปเข้าพิธีทั้งหมด ท่านสวัสดิ์ได้ถวายให้พระอาจารย์ทิม ประมาณ 10 องค์ และมอบให้หน่วยราชการที่ท่านประจำอยู่อีก 200 องค์ เอกลักษณ์แม่พิมพ์ เนื่องจากเป็นพระหล่อแบบโบราณ รายละเอียดแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน 100% จุดสังเกตที่เหมือนกันมีดังนี้ องค์พระนั่ง ค่อมไหล่เล็กน้อย เส้นหน้าผากแนวขวางต้องคมชัดเจน ไหล่ซ้ายของหลวงปู่จะต่ำกว่าไหล่ขวา เบ้าตาลึก จมูกโด่ง หากมองจากด้านหน้าตรงๆ สามารถเห็นหลังใบหูส่วนบนได้ และองค์พระจะผ่านการแต่งบ้างเล็กน้อย พุทธคุณ พุทธคุณนั้นครอบจักรวาล ดังเช่นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดรุ่นอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องแคล้วคลาดและนิรันดร์อันตราย จนมีคำพูดว่าแขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง การพิจารณา เนื่องจากเป็นการหล่อแบบโบราณ แต่ใช้วิธีการที่ทันสมัยเข้าช่วย วิธีการดูจึงสามารถใช้การดูการหล่อแบบโบราณเป็นลักษณะที่พิจารณา และตามซอกลึกจะปรากฏน้ำยาขัดสีแดงจับติดอยู่ แต่มีไม่มากเกินไป ลักษณะจะค่อนข้างไปทางบุคคลมากกว่าเป็นบุคลาธิฐาน มีสัดส่วนที่สมดุล และจากจำนวนการสร้างประมาณ1,000 กว่าองค์ มีการตอกโค้ดใต้ฐาน โดยใช้ตัวตอกเลขอาราบิกเรียงกันตั้งแต่ 1 ถึง 999 แต่โค้ดที่ตอกใช้ชุดเดียวคือ 0 ถึง 9 ดังนั้น บางองค์ช่างหยิบโค้ดเลข 9 ตอกกลับหัวแทนเลข 6 และถือเป็นหลักในการดูได้ เพราะโค้ดตอกมีแค่ 9 ตัว ตัวเลขทุกองค์จึงต้องมาจากตัวตอกตัวเดียวกัน และตัวเลขจะคมชัด ถ้าใช้กล้องส่องดู จะมีทิวเส้นคมๆ กดลงไปในเนื้อพระ และสุดท้ายคือองค์พระจะค่อนข้างมีน้ำหนัก ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของตี๋รีวิว ที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของตี๋รีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับตี๋รีวิวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ